สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo แล้วก็ Zyo Books ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีคลิป ล่าสุด อัปเดตนะครับ กราฟของ Bitcoin นะครับ ซึ่ง ฟื้นตัวได้ดีมากครับ ฟื้นตัวได้ดีมาก ผมเลย ตั้งข้อสังเกตนะ มันอาจจะเป็นการเด้งจากฐานล่างสุดได้แล้วนะฮะ หรือว่ามันกำลังจะจบ ขาลงนะฮะ มาดูกันนะครับ กราฟของ Bitcoin นะครับ ถ้าใครสนใจจะเทรด Bitcoin นะเอาความรู้จากหนังสือ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่ไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้ถ้ามันฟื้นกลับมาจริงนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้น วิ่งรอบใหญ่อีกรอบก็ได้อีกครั้งก็ได้นะครับ อาจจะนะครับ ผมไม่ชัวร์มันจะทำได้จริงหรือเปล่านะ นี่เป็นกราฟ ของ Bitkub นะฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็น day ก่อนนะ day นะฮะ เห็นไหมครับ แท่งนี้สวยมากเลยครับ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าการนี่ผมของอ้างอิงนิดนึงนะ อ้างอิงของพี่กิลโมรีพอร์ตเลยนะ เอาใจสายคริปโตนะฮะ เห็นว่าหลายท่านน่าจะติดดอยกันอยู่นะ ดูนะคริปโตเดี๋ยวนะ มากิลโมนะฮะ กิลโม report นะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ กิลโม report กิลโม report นะฮะนี่ฮะ นี่ครับ กิลโม report นี่ บอกว่าในมีกราฟเนี่ย แกชี้ว่า Bitcoin มันทำ U&R นะครับ U&R ก็คือว่า อะไรวะ U&R เดี๋ยวนะ มันเป็นลักษณะของ เดี๋ยวนะผม search ให้คุณดูแล้วกันนะ U&R Gilmore Report นะครับ นะฮะ เขาจะเรียกว่า นี่ฮะU&R is นะ U&R นะผมได้ฟังนะ U&R นี่เป็นลักษณะ ของ Wyckoff Spring ครับ Wyckoff Spring คือขยายเพิ่มนะ Wyckoff Spring <laughs> YCO Spring นะ Wyckoff Spring เนี่ย มันเป็นลักษณะของการฟื้นจากจุดต่ำสุดนะฮะ เดี๋ยวดูภาพนะจะเห็น นะฮะ มันจะเป็นช่วงที่ราคามันลงไป เห็นไหมครับ ช่วงนี้เป็นระดับเนี้ยมันเป็นระดับที่เรียกว่าต่ำสุดอันดับแรกใช่ไหมจากนั้นมันมีกดหลุดแล้วเด้งกลับไปได้ครับ อีกครั้งหนึ่งกดหลุดแล้วเด้งกลับไปได้เนี่ย แล้วมันฟื้นกลับมาครั้งเนี้ยมันจะเริ่มต้นสิ่งเรียกว่า SOS นะครับในตรงนี้นะ ซึ่งคุณกิลโมเรเลสก็บอกว่าเนี่ย ลักษณะของ Bitcoin ทำเหมือนกับตำราเป๊ะเลยครับเนี่ยฮะลักษณะของ Wyckoff Accumulation นะครับเนี่ย เป๊ะเลยครับเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ ครั้งแรกนะนี่เป็นอ้างอิงนะหลุดเด้งกลับไปได้แล้วครั้งเนี้ยหลุด หลุดเหมือนกันแต่ว่าเด้งกลับไปได้แล้วครั้งเนี้ย คนดูนะ volume ครับมาแล้วครับเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงมากว่ามันจะเป็นอะไรครับ เรียกว่า sign of strength นะครับเนี่ยเป็นเนี่ย SOS นะครับ พอ SOS ปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้น ขาขึ้นรอบใหม่นะฮะ ตามหลักการนะตามหลักตำรานะฮะหลักตำราของ Wyckoff Accumulation นะครับ ใครสนใจก็เล่มนี้มีนะครับ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่นะครับมีนะฮะ ผมบอกคร่าวๆนะ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายหรอกแต่ว่า ถ้าคุณจำลักษณะนี้ได้ก็ไปใช้ได้เช่นกันครับ ซึ่งพอดีนะครับ Bitcoin มันทำลักษณะนี้พอดีตรงกับตำราเป๊ะๆเลยครับเนี่ยระดับนี้เห็นไหมครับระดับนี้นี่ระดับเนี้ย1012928นะ หลุด1ครับ หลุด2หลุด3หลุด4แล้วดีดกลับเนี่ย อันนี้น่าสนใจครับ คือถ้ามันข้ามไม่ได้นะ ข้ามระดับเนี่ย1298308เนี่ย แต่ผมว่าตรงเนี้ยโอเคนะตรงนี้ก็เริ่มเจ๋งนะ เริ่มมีนัยสำคัญ ผมเข้าแล้วครับ <laughs> ผมเข้าตรงนี้ผมเข้าตรงนี้ผมเข้าประมาณระดับนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันทะลุได้นี่ผมจะ run trend ดูนะครับ ผมเข้าที่ etoro นะ ผมซื้อนิดเดียวครับ ซื้อนิดเดียว ซื้อ etoro เนี่ยนะ นี่ครับ BTC นะฮะตัวนี้นะ BTC ตอนนี้ผมบวกอยู่ที่ 0.89 เหรียญนะฮะ ผมซื้อแค่ 25 เหรียญนะฮะ นิดเดียวเองครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ครับ ผมตั้งตัวนี้เป็น alert ใช่ไหม มันข้ามได้ผมก็เลยซื้อประมาณโซนนี้พอดีนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ น่าสนใจ น่าสนใจว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้นะครับเนี่ย คือถ้ามัน เป็นตามตำรานะ ตามตำราจริงนะ มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า sign of strength ครับ SOS ในระดับข้ามนี้ได้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทางคุณกิมโมเรสก็ล่างกันตรงนี้ ถ้าข้ามได้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ฮะ ถ้าข้ามได้นะ มันจะขึ้นมาแล้วมันก็จะไหนตรงไหนไม่รู้ เนี่ยขึ้นมาแล้วมันจะเนี่ย มีการย่ำตรงเนี้ย ถ้าย่ำปั๊บแล้วทะลุได้นะคำนี้สนุกครับ ไล่มันเลยฮะเนี่ย สนใจ Wyckoff ก็คือไม่ต้องซื้อสมก็ได้ ไม่ต้องซื้อสื่อผมก็ได้นะ คุณ search Google ก็ได้นะพวกนี้มากมายครับเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยลักษณะของ Wyckoff Accumulation ครับมีมากมายครับ จากข้างล่างนะ จากข้างล่างตัวเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ขึ้นมาหลุดแล้วก็ดิดกลับเนี่ยเป็นการเริ่มต้นรอบใหม่อย่างเงี้ยตรงนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ตำราบอกนะครับ แต่ไม่การันตีว่ามันจะไปต่อจริงนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ สวนทางกับตำราก็ได้ตำราเป็นสิ่งที่มันเกิดมาแล้วครับแต่ว่าของจริงนั้น มนุษย์นั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นมนุษย์นะมัน unique ครับมันมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมไปตาม คำสั่งรัฐบาลอะไรเงี้ยคือบางทีมันแต่มันก็คือมันผมต้องเข้าใจว่าบางอย่างอะ ถ้ามันจะมานะ อะไรก็ห้ามไม่อยู่ครับบางอย่างเรื่องบางอย่างนะใช่ไหมครับถ้ามันจะมาจริงนะ แม้ว่ารัฐบาลไม่ว่าใครจะห้ามมันก็ห้ามไม่ได้ครับมันจะมามันก็จะมาตามเรียกว่าวัฏจักรมันตามวงจรชีวิตมันครับหรือบางอย่างเลยนะ ถ้าถูกตัดตอนแล้วก็ตัดตอนเลยนะ ท่านต้องมองสองแง่ ดีว่ามองไปความน่าจะเป็นนะครับคือถ้ามันจะมาจริงมันก็ปามาแรงครับถ้ามันไม่มาถูกถ้ามันไม่จริงมันก็จะเป็นเงี้ยมันก็ถูกกำจัดไปนะครับ มองในสองมุมจะดีกว่านะครับ Ethereum นะครับก็เช่นกันครับผมก็เข้า Ethereum เช่นกันนะครับผมเข้าในโซนเนี้ยเช่นกันโซนเนี้ย เพราะผมมองว่า Bitcoin มานะถ้า Bitcoin มาเงี้ย Bitcoin เป็นนางพญาไง ตัวอื่นก็จะมาตามครับเนี่ยเห็นไหม Ethereum ก็ตามนะฮะ Bitkub Coin นี่ก็อาจจะมาก็ได้นะ Bitkub Coin XRP เริ่มมาครับนี่ครับ พวกเนี้ย คือถ้า Bitcoin มานะคุณสามารถที่จะ ซื้อเก็บพวกนี้เลยครับมันจะวิ่งตามฮะแต่แนะนำว่าอย่าเชื่อในทฤษฎีมากเกินไปนะครับ ให้แบ่งเงินซื้อนะฮะแบ่งเงินซื้อตัวไหนที่มันฟื้นดีครับตาม Bitcoin นะเห็นไหมครับพวกเนี้ยตัวเนี้ย ไม่สนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันสวนกับกระแสครับสวนกับตัวแม่นะฮะ ตัว BNB Binance ก็อะไรดีเริ่มดีแล้วครับ Stellar Cardano ฮะ Bitcoin SV ฮะ OneCoin ก็เริ่ม ไม่ค่อยสวยตัวที่ดีดสวยครับเลือกให้ดีครับนะฮะ ผมจะไม่ชี้นำนะครับแต่ให้ท่านเลือกเอาเองนะฮะอันนี้ก็สวยนะ volume มาเจ๋งดี เนี่ยฟื้นกลับมาแบบ ไม่เป็นไรที่ นะฮะอันนี้ก็สวยครับ SNT นะ Civic Chainlink iOS ก็เจ๋งไปอันนี้ ใช้ได้เว้ย Xerox Kyber ไรเดนนี่เจ๋งเว้ย <laughs> ไรเดน volume มาโอ้โห สุดๆครับตัวเนี้ย ท่าทางจะโหด Arc Block Decentraland นี่ก็เช่นกันครับ ดันขึ้นพักตัวเนี่ยถ้าทะลุได้เนี่ย เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องจริงนะ คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ ผมตั้งข้อสังเกตตามภาษาคนที่ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ มันอาจจะไม่ใช่เหมือนผมเป็นเหมือนนักวิจารณ์นะครับ นักวิจารณ์บอลคนที่คาดเดาผลบอลนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแม่นใช่ไหมแต่มันเป็นการ พูดจากมุมมองของคนที่ ดูจากอดีตนะครับ ดูสถิติและบอกท่านนะครับ มันนี่นะท่านต้องเข้าใจนะสิ่งที่ผมบอกนะ อันนี้ก็สวยเช่นกันครับพวกแนว VCP นะครับ Power Ledge นะครับ Dogecoin Stable นี่ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่สนใจนะครับ USD Coin เช่นกันนะฮะ Basic Attention นี่ตัวนี้ใช้ได้ครับ EGIN ก็มีการขึ้นมานำนะครับ Compound Kasuma Kusama Polkadot Near เอ้ยเนี่ยก็ทะลุได้แล้วเนี่ย Secret Network Golem YFI ไม่เท่าไหร่เนาะ Uniswap ไม่เท่าไหร่ AAV AAV ก็สวยนะเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของการยืนยันขาขึ้นนะคุณรู้จักคำว่ายืนยันขาขึ้นไหมครับ เดี๋ยวนะ ยืนยันขาขึ้นนะฮะ ยืนยันขาขึ้นเนี่ย นะมันจะมี บล็อกผมขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับจะเป็นเนี้ย มันจะเป็นเนี้ยราคามันลงใช่ไหมมันดิดกลับขึ้นไปปั๊บแล้วเนี่ย พอมันทะลุได้เนี่ยทะลุเทรนด์ได้เนี่ยเป็นการยืนยันหนึ่งนะแต่ยังไม่ชัวร์นะแต่ถ้ามันขึ้นไปเนี่ย ขึ้นได้แล้วย่อลงมานะทะลุระดับ2ได้เนี่ยชัดเจนนะยืนยันขาขึ้นครับเนี่ย ให้ดูกราฟเยอะๆนะเนี่ยครับ ผมทำไว้อยู่ในเว็บไซต์ผมนะ sale71.com นะครับเนี่ย ครับ เนี่ย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ Bitcoin และ Cryptocurrency ช่วงนี้นะฮะ นี่ฮะหลายตัวนะคุณก็ไปลองทำการบ้านดูว่าตัวไหนน่าสนใจนะ ผมเองก็จะลองเข้าที่ etoro ดูนะครับเป็นการซื้อในแบบที่ หว่านหลายตัวนะผมคงไม่ พยายามที่จะจัดทุกตัวนะครับแต่ดูตัวไหนที่มันน่าสนใจนะกราฟมันสวยๆนะผมจะพยายามซื้อนะฮะ ซื้อแบ่งซื้อครับแบ่งซื้อไปนะ นี่เป็นกราฟ Bitcoin Cash นะครับก็ เห็นไหมครับ Bitcoin Cash ก็เนี่ยดิดขึ้นนะฮะ ไม่เร็วเช่นกันนะฮะ ตัวนี้อะไร Dash Coin นะฮะ ก็ดีดขึ้นเช่นกันฮะนะฮะ นี่ครับนี่เป็นทั้งหมดนะครับที่อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับ กราฟ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin เนี่ยมีการฟื้นตัวจากฐานล่างได้ดีนะครับ ออกแนวครับ เรียกว่า คล้าย นะฮะคล้าย SOS ของ Wyckoff นะครับ Accumulation นะครับ นะฮะ ผมเลยตั้งข้อสังเกตว่าหรือมันอาจจะจบขาลงแค่นี้มันกำลังฟื้นขึ้นมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ มันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ สถานการณ์ในอนาคตในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับ อาจจะมีรัฐบาลออกมาสกัดขา ให้มันกลับไปที่เดิมก็ได้ ให้มันกลายเป็นของเสียอะไรก็ได้ กลายเป็นจบรอบไปเลยก็ได้นะครับ หรือบางทีถ้ามันเป็นของจริง อะไรก็ห้ามไม่อยู่นะครับ มันอาจจะวิ่งขึ้นไปแรงอีกรอบก็ได้ มัน ทั้งนี้ก็อยู่กับ ความน่าจะเป็นนะครับ มองสองด้านนะ พยายามมองทั้งความเสี่ยงและโอกาสนะครับ ท่านจะได้ไม่เสียหายเมื่อมัน พิสูจน์ว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ ก็เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ